มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
โอ้โห ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน กลับมาพบกันเป็นประจำนะคะทุกๆวันจันทร์ใช่แล้วนะคะ5:30นะคะ
ทุกวันจันทร์ครับ
ยาวไปจนถึง6 โมงเย็นเลยทีเดียว สนุกสนานกับเรื่องราวในหนังสือแล้ว ยังสามารถเก็บเอาข้อมูลเนี่ยมาตอบคำถามเราได้อีก
และที่สำคัญคำถามสุดท้ายอ่านสดครับ
นะคะ ใช่แล้วนะคะต้องวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ
อ่านแล้วคิดเลยครับ
ที่ได้พบเห็นกันในชีวิตประจำวันนะคะ อ่านเพื่อให้ได้สะสมคุ้มทรัพย์หนังสือไปให้กับโรงเรียนตัวเอง แล้วก็ยังเล่นเพื่อให้ด้วยนะคะเพื่อนๆหลายๆคนสัปดาห์นี้อยู่น่านอ่ะ
สัปดาห์นี้ นะฮะ
อยู่น่าน
อยู่นั่น
อยู่น่านไง
อ๋อน่าน
จังหวัดน่าน
อ๋อ
โรงเรียนบ้านพืชเจริญนั่นเองนะคะ
ครับ
โรงเรียนนี้นี่เรียกว่าเพิ่งเริ่มทำห้องสมุดยังเป็นโรงเรียนเล็กๆนะคะ แล้วก็ยังไม่มีหนังสือมากมายหลากหลายให้น้องๆได้อ่านกัน
อ๋อยังหนังสือยังน้อยอยู่
หนังสือยังน้อยอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้น้องๆที่มารับคำท้าของเราก็เลยเล่นเพื่อให้เพื่อนๆที่โรงเรียนบ้านพืชเจริญนี่เอง แต่จะเป็นโรงเรียนอะไรมากับหนังสืออะไรนั้นไปชมกันค่ะ
ครับ เชิญครับ
ที่โรงเรียนวัดภาษีครับ
เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับนักเรียนพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วนะครับ อ้าวแย่แล้วแบบฝึกหัดครูลืมเอามาใครจะอาสาไปนำให้ครูมาได้ ปูเป้หนูไปที่ห้องพักครูนะคะมันเป็นซองสีน้ำตาลเป็นใบงานของครูหนูเอามาได้ไหมคะ
นี่มันไม่ใช่ซองสีน้ำตาลนี่นาแต่เขียนว่าท้าให้อ่าน ไปให้ครูดูก่อนดีกว่า
ท้าให้อ่านขอท้าน้องๆโรงเรียนวัดภาษีกับหนังสือเล่มนี้
วันนี้ท้าให้อ่านขอแนะนำวิธีการเตรียมความพร้อมก่อนท่องป่าไปกับหนังสือเล่มนี้ โดยเนื้อหาจะกล่าวถึงเมื่อเราต้องใช้ชีวิตในป่าเราจะเตรียมรับมือกับสภาวะอันตรายได้อย่างไร และที่สำคัญเราจะหาน้ำสะอาดได้จากที่ไหน ส่วนพืชที่อยู่ในป่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไม่มีพิษ มาร่วมเชียร์และออกผจญภัยไปพร้อมๆกับน้องๆโรงเรียนวัดภาษีครับ
พวกเราโรงเรียนวัดภาษีสู้อยู่แล้ว
วันนี้คุณครูก็มาเชียร์ลูกศิษย์ให้สู้เต็มที่
มาละค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวโตตัวโตมาตัวโตกันนะฮะวันนี้นะคะเป็นน้องๆชั้นประถมปลายนะคะจากโรงเรียนวัดภาษีนั่นเองนะคะอย่างที่รู้นะคะว่ากติกาใหม่ของเราน้องๆจะมีทุนมาเล่นให้เพื่อนๆเนี่ยคือ 30 เล่มตอนนี้รับประกันว่าได้แน่นอนแต่จะสะสมเพิ่มไม่ได้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้แล้วแต่ฝีมือละค่ะ
ครับ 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 มอบให้เพื่อนไปแล้ว โดยการสะสมผ่านหนังสือเล่มนี้นะครับอ๋ออย่างนี้นี่เองท่องป่าอันตรายให้รอดนะครับอ้าวพี่นิวความรู้ที่พี่ชอบในนี้
นี่
ผมชอบเรื่องอยากรู้เรื่องมีดคมๆครับ
มีคมๆทำไมครับ
มีดมีหลายชนิดครับ
เช่นอะไรครับ
ถ้าเป็นมีดเล็กๆ ก็ใช้ปอกสิ่งเล็กๆแต่ถ้าเกิด
เช่นอะไรฮะถึงเล็กปอกอะไรครับ
กระเทียม
เล็กไปครับผมมันจะบาดนิ้วป่ะครับ
อ๋อเหรอ
มะม่วงพวก
ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยอ่ะ
มะม่วง ใหญ่ขึ้นมาถ้าเป็นมีดใหญ่อะครับ
ก็ใช้หั่นพวกขาหมูครับมันจะใหญ่แล้วก็
ขาและขาหมา
หมู
อ๋อขาหมูนะฮะยังไงฮะ
จะใช้มีดใหญ่ๆเช่นพวกมีดอิโต้มันจะ
อีโต้ทำไงพี่ทำไงขาหมูวางอยู่พี่จะสับยังไง
มีความแข็งแรงครับ
ขอดูหน่อยขอท่าหน่อย
ขอท่าหน่อย
โอ้โหแล้วมันก็ลงขาเรา
พี่คะใช้ต้องปลอดภัยด้วยหนังสือเขาก็บอกใช่ไหมว่าใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานต้องปลอดภัยตอนนี้ไปถึงข้อแรกกันเลยดีกว่าอ้าวเตรียมตัวเล
ต้องปลอดภัยครับผม มาข้อแรกพวกเราข้อแรก
ย
ไปเล่นเพื่อให้กันเลย
ไปเลย ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์นั่นเองนะคะถ้าตอบถูกนะน้องๆจะสามารถเริ่มสะสมขุมทรัพย์หนังสือกันได้เลยนะคะถ้าตอบถูกเกินครึ่งรับไป 2,500 แต่ถ้าตอบกันเป็นเอกฉันท์และถูกต้องอีก 5,000 กันไปเต็มๆเลยทีเดียวนะคะเป็นเรื่องของการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนะคะซึ่งสัญญาณนี้นะคะเขาก็ใช้กันแบบเป็นสากลทั่วโลกเราเรียกกันว่าสัญญาณ SOS นั่นเองนะคะซึ่งก็มีทั้งการส่งสัญญาณที่ใช้แสงสะท้อนนะคะหรือว่าใช้การเขียนตัวหนังสือลงบนพื้นดินแบบใหญ่ๆเลยแล้วก็การใช้การส่งสัญญาณโดยใช้ร่างกาย ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
อันนี้คือกรณีเราหลงป่าเหรอฮะ
การจุดไฟอะค่ะ ให้เป็นควันขึ้นนะคะ
จุดไฟ เพื่ออะไรอะครับ
เพื่อให้คนที่ขี่เครื่องบินผ่านมาเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้ค่ะ
ขี่เครื่องบิน
เครื่องบินจะ
ผ่านมาเห็นเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือไม่ได้เผาป่าให้มีมลพิษทางควันนะก็คือเป็นสัญญาณ
ค่ะไม่ได้เผาค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเกิดเผลอไปปุ๊บมันไหม้ป่าทำไงฮะ
ก็วิ่งหนีสิคะ
โอ้โห ไม่รอดนะฮะอันนี้นะฮะ
ถ้าเราอยู่ในป่าใช่ไหมคะแล้ว
ครับ
เราขาดอาหารขาดอะไรเงี้ย
ขายอาหาร
แล้ว ไม่ใช่ค่ะขาด
อ๋อขาดอาหารนะฮะ
อาหารใช่ไหมคะแล้วทีนี้เราสามารถเขียนสัญลักษณ์เป็นตัว F กับตัว L ได้เพื่อขออาหารกับน้ำ
FL
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องเห็นออาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอยไหมอย
ค่ะ อยก็อร่อยค่ะ
น้องกระต่ายล่ะ
ก็คือบนเครื่องบินอ่ะแบบก่อนที่เขาจะมาขับได้เขาต้องมีการทดสอบการเรียนก่อนใช่ไหมคะงั้นขึ้นไปขับพังกันพอดีแค่นั้น
อ๋อ จริงจริงจริงต้องมีความรู้อ่ะสมมติ
ก็คือ สมมุติถ้าทำอย่างนี้
อ่ะ
แต่ว่าดึงฉันขึ้นไปที
อย่างนี้นะ แล้วถ้าเขาผลัก ไปแล้วอ่ะถ้าเขาไปแล้วอ่ะ
เขาต้องเห็นเราก่อนไม่ใช่เราไปทำอย่างนี้เขาก็ไม่รู้ต้องให้เขาเห็นเราก่อน
แล้วเรารู้ได้ไงเขาเห็นเรา ลาลา อย่างเงี้ยเหรอ
ก็คืออาจจะมีการส่งเสียงไปด้วยก็ได้
ส่งว่าไงลองดิ
ส่งเสียงโดยใช้อุปกรณ์ช่วยดึงฉันขึ้นไปหน่อยอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
อ๋อ
ท่านะคะ
มีอีกท่า
ต้องนอนเลยค่ะแบบ
มีท่านอนด้วยเหรอฮะ
นอนก็คือแบบว่าเรากำลังป่วยหรือต้องการหมอในขณะนาทีนั้น
ในหลงป่าเนี่ยนะ
ในหลงป่าถ้าเกิดเขาเห็น
เฮลิคอปเตอร์ผ่านมาปุ๊บเราทำไงต้องการหมอ
นอนค่ะ
ทำไงเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะดูนะฮะพอเฮลิคอปเตอร์ผ่านมาเฮ้ยคนนั้นหลับสบายว่ะไปเถอะ อะไรนะอะไรนะ
ว่าเราต้องการหมอค่ะ
อ๋อพี่ว่าเวลาเฮลิคอปเตอร์เห็นคนนอนก็คงจะต้องรู้แล้วล่ะ
ว่าเราไม่สบายแย่ใกล้ตายค่ะ
แย่ละ โอ้โหตะกี้น้องๆลงทุนนอนกันเลยนะ <laughs> นั่นคือสัญญาณแบบหนึ่งเหรอ ok ครับไม่รู้ว่าคำถามเกี่ยวกับสัญญาณแบบไหนแล้วฟังจากพี่สายเลยครับ
รู้หลายสัญญาณกันมากเลยนะคะแต่คำถามก็คือการส่งสัญญาณโดยใช้ร่างกายนะคะท่าใดต่อไปนี้ที่มีความหมายว่าลงจอดที่นี่ระหว่าง กอไก่ หรือ ขอไข่ค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านคิดตามไปก็ได้นะครับว่าท่าไหนกันแน่ที่หมายถึงลงจอดที่นี่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ลงจอดที่นี่
ประเดิมข้อแรกครับน้องๆวัดภาษีเลือกตอบมาทางขอไข่ทั้ง30คนเลยครับ
อ่ะคุยกันดีกว่าลงจอดที่นี่
แล้วถ้าเขาไม่จอดยุ่งเลยนะ ตะคริวกินนะ
เมื่อยมากเลยอ่ะ ยังไงอ่ะ
พอถ้าท่านั้นบอกช่วยฉันขึ้นไปดีเหมือนที่พี่ต่ายเขาบอกข้างบน เมื่อครับอันนั้นแต่เกิดท่านี้ก็ สามารถลงจอดที่นี่ได้
สมมุติเครื่องบินมาฮอมาแต่จะจอดแล้วจะจอดแล้ว
ลงจอดที่นี่ได้อะ
แล้วเขา
แล้วเขาจอดอย่างเดียวเขาไม่ช่วยเราเหรอ
ยังไม่
ถึงเขาลงจอดมาเขาต้องพาเราขึ้นไปด้วย
อ๋อเหรอฮะ
แต่ถ้าอย่างนี้คือไม่ต้องจอดก็ได้แต่ช่วยเร็วๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ถ้าเขาต้องแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะส่งพวกบันไดลงมา
อ๋อไม่ได้แบบนี้ลงจอดที่นี่ได้จอดปั๊บแล้วเขาไปแล้วก็ท่านี้อยู่
เราก็ยังอยู่อย่างเงี้ย
ไปแล้วเหรอ
เศร้านะ
กระต่ายอ่ะ
ท่านี้ใช่ไหมคะสมมติว่าทางนี้เป็นรันเวย์ก็คือลงจอดได้
อ๋อ
และไอ้ตูดเราก็เหมือนเป็นเครื่องบิน
ขอดูท่าขอดูท่ารันเวย์อ๋อนี่คือรันเวย์
ท่ารันเวย์
อ๋อแล้วเครื่องบินมาปั๊บฟาดหน้าเลย
พี่ครับสมมุติว่าไม่ใช่ให้เสยหน้า
อ๋อ เครื่องหมาย รันเวย์
จอดจอดจอดอย่างงี้
แล้วทำไมต้องย่อ
ก็สมมุติว่าตูดเราเป็นเครื่องบินก็คือสามารถลงจอดได้
แล้วก็สารวันเตี้ยลงค่อยๆลงค่อยๆลงมาอย่างเงี้ย
แล้วแต่ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นท่านี้
ท่าเนี้ย
ช่วยฉันขึ้นไปทีค่ะ
ไม่ต้องจอดโฉบปุ๊บช่วยไปเลยอย่างนี้
ไม่ก็ต้องลงค่ะไม่งั้น มันไม่ใช่ซุปเปอร์แมนนะพี่
อย่าโกรธพี่ดิพี่ก็ถามดีๆอ่ะ
แล้วเงี้ยพี่ทรายแบบสัญญาณที่เราเงี้ยมันหมายความว่าไงอะ
อย่างนี้ก็คือตามหลักแล้วการที่เราจะส่งสัญญาณให้ถูกต้องเราต้องมีหลักเกณฑ์การส่งไม่ใช่เราจะส่งท่าไหนไปก็ได้เขาไม่รู้ไงคะ
หรืออย่างนี้ได้ไหม
ตายอยู่ในป่า
ไม่รู้เรื่องกันนี้ ถ้าสมมติขอไข่ถูกบวกขุมทรัพย์หนังสือที่ให้โรงเรียนตัวเองไปอีกนะ 5,000 แต่
ถ้าผิดก็จบไป
จะถูกหรือเปล่าฟังคำเฉลยค่ะ
คุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าคำตอบข้อนี้คือท่าในข้อกอไก่หรือขอไข่
ข้อขอไข่นั่นเอง ถูกต้องเก่งมาก
ท่าในข้อขอไข่นะครับหมายถึงลงจอดที่นี่ซึ่งการส่งสัญญาณโดยใช้ร่างกายนั้นมีประโยชน์เวลาที่เครื่องบินช่วยเหลือหรือว่าเรือช่วยเหลือไม่สามารถได้ยินเสียงเราเราจึงต้องใช้ร่างกายส่งสัญญาณและบอกสภาพการของผู้ประสบเหตุครับ
ข้อต่อไปเนี่ยนะ
มากขึ้นอีก
ตอบถูกแบบไม่เอกฉันท์นะ 5,000 ถ้าเอกฉันท์ปั๊บ 10,000 อ้าวต่อไปยังเป็นคำถามในหนังสือโจทย์เหมือนเดิมถ้ามั่นใจว่าอ่านมาเยอะแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
มาข้อที่2เราไปเล่นเพื่อให้กันเลยสะสมคุ้มทรัพย์หนังสืออีก 10,000 บาท
ข้อมูลสำหรับคำถามมาจากหนังสือโจทย์นั่นเองนะครับมาเป็นภาพการ์ตูนเลยทีเดียวนะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรการ์ตูนจะพูดอะไรกันบ้างไปอ่านกันก่อนค่ะ
เมฆดำมาแล้ว
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นดี
หลบฝนเร็วฝนตกอย่างที่คิดเลยท้องฟ้าก็มืดครึ้มซะด้วย แย่แล้ว ฟ้าผ่า พวกเรารีบออกไป ให้ห่างต้นไม้นะ
จ้า
เป็นภาพเหตุการณ์ตื่นเต้นระทึกขวัญมากเลยตอนนี้ท้าให้คิดเลยค่ะ
มา โอ้โห
ฟ้ามันจะผ่าแล้วจะเกิดอุบัติเหตุมากก็เลยต้องไม่หลบตรงต้นไม้
ไม่หลบตรงต้นไม้
เวลาฟ้าผ่ามาต้นไม้จะล้มลงมาทับ
อ๋อห้ามอยู่ตรงต้นไม้เหรอ
ห้ามอยู่ใต้ห้ามอยู่ใต้ครับ
ห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ปีนไม่ได้เหรอ
มันเหมือนกับเป็นสายล่อฟ้าครับ
สายล่อฟ้ายังไงอะ
ฟ้าผ่าลงมาถ้าเราอยู่ใต้ต้นไม้เราก็จะเหมือนกับเจออุบัติเหตุแล้วเราต้องไปหลบที่อื่นที่ไม่ใช่ใต้ต้นไม้
โอ้ตรงไหนดีอะ
ในถ้ำหรือหมอบลงก็ได้ครับ
โอ้ ฟ้าผ่าเปี้ยงเราห้ามต้นไม้เพิ่ม ลงข้างนี้เลย อยู่ใต้ต้นไม้ไหม
ไม่ครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่ห่างจากที่โล่งอยู่ห่างจากต้นไม้5 เมตร
แล้วถ้าฝนตกอะเราก็เปียกสิ
ก็เราก็มีเสื้อผ้ามันก็คุมได้แล้วพอลุกขึ้นมาแดดมันออกแล้วเราก็ค่อยเอาถอดเสื้อไปตากก็ได้ครับ
แล้วถ้ามันตกนานนะเป็นชั่วโมงอะ
ลุกขึ้นไปหาที่หลบในถ้ำก็ได้ครับแล้วก็ก่อไฟ
เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่สมมติไปปังขับทำไง อ๋อเคลื่อนที่ไปคานงี้ไปเรื่อยๆ
แล้วก็ถ้าฟ้าจะผ่าอย่างเงี้ยก็ให้เอาโลหะออกจากร่างกายให้หมด
โอ้ถ้ามีทองทิ้งเลย เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง
เอาซ่อนไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อซ่อน เก็บไว้ก่อน
แล้วก็ให้นอนราบกับพื้นให้ห่างจากต้นไม้ด้วย
นอนราบไม่นอนหงายนอนคว่ำ
นอนคว่ำค่ะ
นอนคว่ำลงไปเลย
แล้วก็ห่างกัน5 เมตรค่ะ
ห่างใคร
ห่างจากเพื่อน5 เมตรค่ะ
อ้าว
เพราะว่า
ไม่รักกันเหรอ
ไม่ค่ะถ้า
เป็นแฟนกันน่ะ
ก็ห่างกันค่ะ
เกิดโตแล้วทำงานแล้วแบบเป็นแฟนกันน่ะ
ก็ห่างกันค่ะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าสมมติว่าฟ้าผ่าคนนึงอีกคนนึงก็จะมาช่วยอีกคนนึงได้ค่ะ
เหรอฮะ แล้วถ้าเป็นคนรักสมมติอะวัยทำงานคนรักกันห่างกันปั๊บที่รักเราจะไม่ต้องห่างกัน5 เมตรนะอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าเป็นพี่ระหว่างความรักกับความตายพี่จะเอาอันไหนอ่ะ
พี่ก็เลือกห่างแหละ ไม่เสี่ยงหรอกโอ้โหน้องๆมีความรู้มากเลยแต่คำถามจะเป็นอะไรนั้นนะครับฟังจากพี่ชาย
ระหว่างความรักกับความตายพี่จะเลือกอะไรนี่มันออกมาจากปากของเด็กประถมปลายจริงๆเหรอเนี่ยน่าตื่นเต้นมากๆเลยเอามาสู่คำถามกันดีกว่านะคะคำถามก็คือว่าถ้าเราไปเที่ยวในป่ากับเพื่อนหลายๆคนแล้วเกิดเหตุการณ์มีฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่า ข้อใดคือวิธีเอาตัวรอดที่ถูกต้องระหว่างกอไก่ กระจายตัวกันออกไป หรือว่าขอไข่รวมตัวกันเป็นกลุ่มค่ะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ฝนฟ้าคะนองเราควรกระจายตัวกันออกไปหรืออยู่รวมกันเป็นกลุ่ม
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
มาอะไรครับ
ในข้อนี้ครับน้องๆวิ่งมาทางกอไก่ และก็ตอบแบบเอกฉันท์ทั้ง30 คนเลยครับ
ทำไมครับผม
เฮ้ยกระจายกันเงี้ยเฮ้ยไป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 อย่ายุ่งกัน
แต่เราอยากอยู่
เฮ้ยอย่า ไปยังไปเงี้ยเหรอ
อยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดอยู่เป็นกลุ่มมันจะมีความเสี่ยงต่อถูกฟ้าผ่าและเกิดผ่ามาทีก็จะตายหมดแต่เกิดว่า
ตายหมด
ตายหมดแล้ว
แต่ ว่าถ้าเกิดกระจายตัวกันไปแล้วเครื่องบินมาพอดีได้ส่งสัญญาณขอร้องความช่วยเหลือแล้วพอขอรับเราขึ้นไปเราก็บอกว่ามากันเท่าไหนแล้วให้ไปช่วยเพื่อนด้วย
พอนั่งเครื่องบินไปโรงพยาบาลปั๊บ
ลืม เพื่อนโดนฟ้าผ่าอยู่ตรงโน้น ฟ้าก็เลยจะผ่าแล้วกระจายกำลังวิ่งไปอีกกิโลหนึ่งเลยป่ะหรือว่า
ไม่ถึงกิโลค่ะ5 เมตรค่ะ
ประมาณไหนอะครับผมถึงไหมฮะ
ไม่ถึงค่ะ
โอ้ไม่พออีกเหรอ
ไม่พอไปไกลงี้นะอ่ะขึ้นมาอ่ะ
พอไหม
พอค่ะ
พอแล้วอ่ะแล้วยังไง
ครับผม
ให้หมอบลงกับพื้นค่ะ
หมอบ
ลง
แล้วไงต่อ
รอให้ฝนซาลงก่อนค่ะ
โอ้โหถ้าตกนาน
พี่จะเป็นหวัดก่อน
ตกนานทำไงอะ
เอาผ้ามาคลุมตัวได้ค่ะเพื่อ
ผ้าอยู่บ้าน
ในกระเป๋าที่พี่เตรียมมาพี่ไม่มีอะไรมาเลย
ผ้าอยู่กับพี่ผ้าอยู่กับพี่สมมติ
พี่ก็โยนให้กันสิคะพี่รักกันไหมเนี่ย
เฮ้ยแบบเราก็ถามดีๆ
เราก็ต้องมีวิธีการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกเดินทางครับ
หนึ่งคือ
เตรียมอุปกรณ์กันฝนให้เรียบร้อยครับ
สอง
เตรียมอาหารและน้ำให้เรียบร้อยครับ
อ๋อเราต้องเตรียมให้พร้อม
ไม่ใช่ว่าไปหวังเอ้ยเดี๋ยวพี่กบคงเตรียมมาแหละเดี๋ยวไปยืมพี่กบเอาก็ได้
ไปหากินในป่านั่นแหละ
ไปหาข้างหน้าเกิดมันไม่มีขึ้นมาอย่ามาทำอย่างนี้
แล้วก็ยาคนที่มีโรคประจำตัวก็ให้เอาไปด้วยครับ
นะของที่ต้องเตรียมก็เตรียมให้เรียบร้อยของที่ต้องไปรับมือเอาข้างหน้าก็ศึกษาวิธีให้ถูกว่าอย่างนั้นแล้วน้องๆก็เลือกแล้วนะคะว่าคือการกระจายตัวกันพร้อมใจกันตอบทั้ง30คนนะคะจะได้ลุ้นหมื่นหรือจะได้ลุ้นแต่หนังสือแล้วมานั่งเล่นกันใกล้ๆข้างล่างนี่เดี๋ยวเราจะได้รู้กันฟังคำเฉลยค่ะ
เมื่อเกิดเหตุฝนฟ้าคะนองเราควรทำตัวอย่างไรกันแน่
ข้อกอไก่ค่ะ กระจายตัวกันออกไปนะเดี๋ยวตอนนี้ขุมทรัพย์หนังสือ 15,000 บาทกับหนังสืออีก90 เล่ม
ขณะที่เกิดฟ้าผ่าถ้าเราไปด้วยกันหลายคนวิธีเอาตัวรอดที่ถูกก็คือให้ทุกคนกระจายตัวกันออกไปให้ห่างๆกันในระยะประมาณ 5 เมตรครับเอาวัตถุที่เป็นโลหะออกจากร่างกายและก็หมอบลงต่ำครับ
วันนี้เราจะมาอ่านสดในหัวข้อเกี่ยวกับอะไรต้องไปลุ้นกันเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเอกฉันท์เมื่อกี้อีกนะ
เท่าไหร่ฮะ
20,000ครับผม 20,000แล้วหนังสือนี่เมื่อกี้90ใช่ไหมบวกเป็น120เลยนะเพื่อนๆที่บ้านพี่เจริญนี่น้ำตาไหลพรากเลยนะ
เพราะอะไรฮะ
ดีใจไงไม่ใช่อะไรเข้าตาหรอกพี่ แม่อ้าวมาลุ้นกันเลยดีกว่าว่าน้องๆจะทำกันได้หรือไม่เตรียมตัวเลยค่ะ ข้อ3นะคะข้อสุดท้ายของเราเป็นคำถามอ่านสดวันนี้มาเป็นป้ายจะเป็นป้ายที่มีข้อความอะไรแล้วพี่น่าจะถามอะไรไปดูแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
อัตราค่าบริการอะไรอ่ะมาอ่านกันเร็ว
ค่าบริการค่าวินิจฉัยโรค300 บาท ค่าหัตถการ300 ถึง 500 บาทค่ายาติดตามราคายา
วินิจฉัยโรคคืออะไรครับ
ถามเกี่ยวกับอาการแล้วก็วินิจฉัยออกมาว่าอันนี้เป็นโรคอะไรค่ะ
ใครถามเราถามหมอฮะ
หมอถามเราค่ะ
เช่นถามว่าอะไรครับหมอจะถามเราว่าอะไรครับ
หมอถามเราว่าคุณมีอาการยังไงบ้าง
เราตอบว่าอ่ะสมมติ
ปวดหัวตัวร้อน
ปวดหัวข้างไหนจ๊ะ
สองข้างเลยค่ะ
ข้างปวดพร้อมกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วไงจ๊ะตัวร้อน
ตัวร้อน
ตัวด้านหน้าตัวด้านหลังจ๊ะ
ทั้งตัวค่ะ
ok
แล้วก็อาเจียน
หัวเจียนออกมาเป็นอะไรจ๊ะ
เป็นสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยแหละค่ะ
อ้วกนั่นเองใช่ไหมคะ
แล้วหมอก็จะวินิจฉัยออกมาว่าเราเป็นโรคอะไร
หมอเคยวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคอะไร
ไข้หวัดธรรมดาค่ะ
อ้วกออกมาเป็นหมูสะเต๊ะที่เรากินไป แล้วหมอบอกว่าเป็นหวัดธรรมดาโอ้ไงครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดเขาจะถามอาจจะถามแบบพลิกแพลงก็ได้อาจจะถามว่าหัตถการค่าหัตถการคือค่าอะไรถ้าถามสมมติกอไก่ค่าเครื่องมือแพทย์ขอไข่ค่ายาอะไรอย่างนี้
หนูคิดว่าค่าอะไร อ่ะ
หนูคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องอุปกรณ์เสริม
อ๋ออุปกรณ์เสริม option เสริม
อย่างเช่นสมมติเอ็กซเรย์ก็รวมอะไรอย่างนี้ไป
ไม่รู้คำถามเกี่ยวกับอะไรเราฟังอย่างพี่ทราย
ตีความมันจะไม่รู้จะตีความยังไงแล้วนะคะคำถามมีอยู่แค่นี้เองค่ะว่าคำว่าหัตถการเนี่ยหมายถึงอะไรระหว่างกอไก่นวดมือ หรือว่าข้อขอไข่ฝีมือค่ะ
หัตถการหมายถึงอะไรข้อนี้ทำน้องๆของเราเครียดเลยครับ
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
อะไรครับ
ในข้อนี้นะครับน้องๆแบ่งกันตอบทั้งกอไก่และขอไข่ แต่ตอบขอไข่มากกว่า
ไม่เป็นเอกฉันท์แล้วอ้าว
มาคุย
กันก่อน
หัตถการน่าจะเป็นการนวดมือนะครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
มือซะเอามือมานวด
เหมือนนวดแผนโบราณอย่างเงี้ยครับ
อย่างเงี้ยนะ
นวดแผนโบราณเขาเรียกอะไร
หัตถโบราณ
ดูเป็น
แต่ว่าฝีมือก็น่าจะเป็นงานหัตถกรรมนะคะเพราะว่าเคยอ่านพบในหนังสือครับ ว่า
หนังสืออะไรเอ่ยเกี่ยวกับยังไงมันมีคำว่าหัตถกรรมอะไรยังไง
เกี่ยวกับภาษาไทยครับ
หัตถะแปลว่าอะไร
ความรู้รอบตัว
หัตถะ
ศัพท์พระมหากษัตริย์น่าจะเป็นแปลว่ามือครับ
ราชาศัพท์พระหัตถ์แปลว่ามือ
ครับ
การน่ะ
น่าจะเป็นแปลว่านวดนะครับ
การแปลว่านวดการหลังให้พี่ดิ
เนี่ยเหรอ
เนี่ยนะ
ซับซ้อน
นวดมือคือวินิจฉัยโรคครับเพื่อ
สมมติพี่จะเป็นโรคนวดสิ อ๋อจับจุด
ครับจับเส้นครับ
แล้วพี่กบเป็นโรคอะไรบ้างลูก
โรคไตครับ
โรคไต
พี่กบ ไม่น่าเลย
โอ้โหนี่หมอเทวดานะจับมือรู้เป็นโรคไต
เวลาเขาจับชีพจรเขายังแบบ
อ๋อ
ไอ้อะอย่าว่ากันนะมันก็รู้นะ
อันกี้คือมั่วหรือจริง
มั่ว
ok
เพราะเป็นโรคไตเพราะว่ามือพี่เค็ม
มาเลียเมื่อไหร่ แอบเลียเมื่อไหร่
จับปุ๊บรู้เลยเค็มแน่ๆ
จริงหรือมั่ว
มั่ว
มาฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าหัตถการแปลว่าฝีมือ
ว่าหัตถการถ้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลหมอเขาจะไม่มีเวลามาทำให้ครับทำไมต้องมานั่งนวดมือ
อ๋อมันคือค่าฝีมือ
หัตถการคือน่าจะเป็นฝีมือค่ะเพราะว่าป้ายที่อ่านตะกี้ค่ะมันมีราคาค่ะ
อ๋อค่าฝีมือ
มันเป็นน่าจะแบบ
มันมีค่าอะไรบ้างในป้าย
มีวินิจฉัยแล้วก็
ค่ายา
หัตถการแล้วก็ยา เพราะว่าถ้าเกิดนวดมือน่าจะมีไม่มียา
คราวนี้เนี่ยวันนี้การตีความของน้องๆเนี่ยจะสามารถทำให้รับขุมทรัพย์หนังสือนะคะไปสะสมเพิ่มได้อีกหรือเปล่าหรือจะได้แต่หนังสือไปฝากเพื่อนๆที่จังหวัดน่านอย่างเดียว ฟังคำเฉลยค่ะ
ถ้าขอไข่ถูกครับรับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่ม 10,000 บาท
ขอไข่นั่นเองค่ะค่าฝีมือผมหนังสือ 25,000 และหนังสืออีก 106 เล่ม เย้
หัตถการหมายถึงการทำด้วยฝีมือ เมื่อเราดูจากป้ายอัตราค่าบริการที่เขียนว่า ค่าหัตถการ 300-500 บาท ก็หมายถึงค่าฝีมือแพทย์ในการรักษาคนไข้นั่นเองครับ
คำถามที่ถามไปว่า ไก่เวลากินอาหารบนพื้นดินเนี่ยทำไมต้องกินกรวดเข้าไปด้วยนะครับ คำตอบก็คือ กอไก่ครับย่อยอาหารครับผม <laughs> ย่อยอาหารเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าไก่เนี่ยมันไม่มีฟันมันเลยกินกรวดเข้าไปเนี่ยเพื่อให้ไปย่อยอาหารนั่นเองแหละครับ
และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 10 คนครับ ช่วงท้าให้อ่านท้าให้ตอบวันนี้ พี่ใบเฟิร์นมีคำถามสนุกๆมาท้าให้ตอบกันครับ
คำถามคือลีโอนาร์โด ดาวินชีนะคะเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ แล้วสิ่งประดิษฐ์ของเขาคืออะไรล่ะกอไก่ก็คือร่มชูชีพส่วนขอไข่คือบอลลูนค่ะถ้ารู้คำถามแล้วก็ถึงเวลาท้าให้ตอบตอบเลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้ โดยส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่ กรุงเทพ 10210 หรืออีเมล read@thaipbs.or.th หรือผ่านทาง Facebook ของท้าให้อ่านครับ สัปดาห์นี้เรามีหนังสือไอเดียเจ๋งกับนักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ มอบให้ 10 รางวัล ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ อย่าลืมกลับมาติดตามรายการท้าให้อ่านในครั้งหน้านะคะ อย่าลืมว่าเราจะรู้รอบด้าน ถ้าเราอ่านรอบตัว สวัสดีค่ะ
อ่านทุกคนและอ่านทุกคิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน